ด้วยการเปิดของ B N K ของ ป๊อปเป้อ กับเสียงสดของเขา
เลยตลอด
ตอนซ้อมอะมันไม่เคยตะโกนเลยทุกคนแล้วมันก็ไม่เคยมาถามเชอด้วย
หนูไม่กล้า ดี
ตลกมากเชอเพิ่งรู้เชอก็แบบก็พูดพูดไปเถอะก็พูดแบบนั้นแหละ ตะโกนคีย์ไหนออกมาก็ได้ ถ้าเธอไม่อยากคิดมากก็ตะโกนไปเลย B N K แต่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 
ขอฝากได้ไหมให้รักกันต่อ ฉันขอรับฝากเธอเช่นกันมีเธอข้างฉันทุกเวลา
น้องพีค ผู้ที่ไม่ชอบเป็นคนชมว่าหล่อแต่ดันทำตัวหล่อมาก
แต่วันนี้เป็นสุดหล่อแล้วนะ
วันนี้เป็นสุดหล่อสุดๆด้วย น้องพีคเหมือนเคยพูดว่าอยากเป็น center River ปะเคยพูดปะไม่รู้อะแต่เชอจำได้ว่าภาพพอพอต้องมานั่งพอ
จำไม่ได้
list เพลงเสร็จแล้วอะแล้วค่อยมานั่งแบบใครเป็น center อะไรดีอะเหมือนภาพพีคกับกับ River เหมาะที่สุดอะไรเงี้ยแล้วก็ทำได้ดีด้วยนะฮะด้วยการเปิดของ B N K ของ ป๊อปเป้อ กับเสียงสดของเขา ที่มาถามว่าพี่เชอ มันพูดบี
มันควรจะเป็นคีย์ไหน
เอ็น ยังไงวะ
หนูงงอ่ะบี
แล้วมาถามวันไหน มาถามมาถามเมื่อวัน
บี บี
เมื่อวานเองว่า
ใช่เพราะว่าหนูไม่เคยกล้าร้องมาเลยเลยตลอด
ตอนซ้อมอะมันไม่เคยตะโกนเลยทุกคนแล้วมันก็ไม่เคยมาถามเชอด้วย
หนูไม่กล้า
ว่า มันพูดไงเหรอพี่ หรืออะไรเงี้ยไม่เคยเชอแล้วเชอก็แบบโอเคมันคงทำได้แหละ มันคงรู้มันอยู่แล้วก็ไม่ได้หวังไม่ได้แบบอะไรก็แบบรู้ว่า ปอปอเป็นคนพูดหรือสักอย่างอะไรเงี้ย ฉันวางให้มันเป็นคนพูดเหรอ
ไม่เหมือนมันตัวตัว ตำแหน่งสองอ่ะมันต้องพูดป่ะคะแบบตามบล็อกอะไรสักอย่าง
ไม่จริงๆ จริงๆตามบอกก็ใช่ แต่ก็ก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น
หนูก็พยายามบอกให้ทุกคนแล้วช่วยพี่หน่อยได้ไหม <laughs> พี่พี่พี่พูดหน่อย ไม่มีใคร
เออพี่ใช้ใช้
รับไป
River ในสเกตมันเกิดใช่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 
หนูก็เลยต้องรับไป
ทุกคนก็คือแบบป๊อปเปอร์ถูกแล้วป๊อปเปอร์เป็น cap ด้วยแหละเป็นรอง cap ด้วย แต่ประเด็นคือเชอก็ไม่รู้ว่าน้องอะพูดพูดไม่ได้เฮ้ยโยสวัสดีครับไลฟ์อยู่นะครับไลฟ์อยู่นะครับไลฟ์อยู่นะครับโอ้ดีนะกลับมาก่อนตอนแรกว่าจะกลับพร้อม
ได้
ซี จี เอ็ม แล้วก็ ดีแล้วกลับมาก่อน
โอ้ยตลกเสียงตัวเองอะมันแบวอะ ดี
ตลกมากช่วยเพิ่งรู้ฉันก็แบบ ก็พูดพูดไปเถอะก็พูดแบบนั้นแหละ ตะโกนคีย์ไหนออกมาก็ได้แต่แต่ถ้าเธออยากเท่เธอก็โทนเสียงต่ำหน่อยถ้าเธอไม่อยากคิดมากก็ตะโกนไปเลย B N K แต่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 เธอต้องลากเสียงยาวกว่านั้นนะ
พยายามต่ำแล้วไม่มันสั่นพี่เชยหนูก็เลยหยุดมันเป็น บี เอ็น เค หนูก็เลยหยุด แบบได้ยินเสียงแฟนคลับเลยแฟนคลับก็แบบเฮ้ยอ้าวไปซะแล้ว
สั่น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 เลยหยุดใช่ไหม
ใช่หยุดดีกว่า
จริงๆมันต้อง B N K แต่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  สี่สิบแปด แบบ เอ็น เคมันต้องยาวมาก
นานจัง
แต่เราก็แบบเออเอาเท่าไหร่แต่แต่แต่แบบตามบ้านแล้วเลย ไม่เพี้ยนไม่เพี้ยนใช่ แต่เสียงเจอมันเคยได้ยิน River เสียงเราเนอะจะแบบ B N K เสียงฟันมาก
ใช่คือแบบ
เสียงแบบ
คนนึงมาบอกว่าเสียงต่ำสิพี่ทำเสียงต่ำนะโอเคทำเสียงต่ำอีกคนนึงมาบอกแต่ว่ามันดูเหมือนตะโกนด้วยนะนี่แบบโอ้โหทำไงอะ เสียงต่ำแต่ตะโกนด้วย
ใช่ไม่ crack ก็พอแล้วจริงเธอเคยพูดพูดแล้ว crack อยู่เหมือนกันนะ B N K
หนูตื่นเต้นมากตอนนี้ออกมาแบบ จับไมค์อย่างงี้ เฮ้ย
คนไกลเพลงนี้เป็นเป้เหรอใช่เหรอไม่รู้เหมือนกันไม่แน่ใจ
โหแล้ว in-ear หนูแบบเอ้ยไม่ใช่เอ
เฮเซต
headset อยู่ที่คอ
<laughs> ไม่มีใครเหลือหรอก
เผื่อมันเกี่ยวกัน ไม่เชื่อ
เออเต้นขนาดนั้น เสียงมันลกๆใช่ลกจริงค่ะคนลกอยู่นี่คนคนลกคนลกอยู่นี่
ยาสิทุกคนปล่อยปล่อยมันไป
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application.